ทุกคนคะวันนี้ก็วันปีใหม่นะคะ เราจะมาทำบุญเอาอาหารมาให้น้องหมากันค่ะ ที่นี่เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ป้าแอ๋วว่าแกเลี้ยงหมาจรไว้เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนดูค่ะป้าแกก็ไม่ค่อยดีนะคะ เดินก็ไม่ค่อยจะไหว แล้วนี่นะคะ ก็เลยเอาขนมมาฝากป้าค่ะเพื่อให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้เลี้ยงน้องหมาได้นานๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมาพิการหมดเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะว่าเนี่ยน้องเดินไม่ได้เลยค่ะ ต้องลากกับพื้นเอา โซนนี้ป้าเขาเลยต้องปูกระเบื้องไว้ให้น้องไถๆกันนะคะ มีหลายตัวมากๆเลยค่ะ บางตัวไถไม่ได้ก็คือนอนติดเตียงแบบนั้นเลยนะคะ แล้วคือดูสิคะทุกคนเขาอ้อนเก่งมากๆเลยค่ะ เนี่ยดูดิเข้ามาอ้อนเข้ามาแบบให้เรากอดอะน่ารักมากๆ นี่นะคะ นี่เจ้าขาวนี่ตามเราติดๆเลยค่ะ ไม่ไปไหนเลย เนี่ยค่ะทุกคนไอ้ที่ป้าเขาอยู่นะคะ จะอยู่ซอยโพแจ้นะคะ สมุทรสาครนะ ใครอยากมาทำบุญได้นะคะ เดี๋ยวเมย์ทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ คือป้าแกเลี้ยงหมาแบบเยอะมาก มีแมวด้วยนะคะ รอบที่แล้วเราก็มาแล้วครั้งหนึ่ง คือด้านในยังมีอีกเป็นร้อยตัวเลยนะคะ นี่ตัวนี้เขาจะนอนติดเตียง แล้วเจ้าขาวเขาก็ตามมาอีกแล้ว นี่ค่ะ อ้อนเก่งมากๆเลยดูสิ ตัวน้ำตาลนี่เขาก็สะกิดใหญ่เลยนะคะ จะให้กอดให้ลูบเขาดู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 น่ารักมากๆเลย แล้วก็ด้านข้างๆนะคะอันนี้โซนด้านข้างนะคะ ก็จะมีด้านในอีก เนี่ยน้องก็จะถ่ายกันเรี่ยราดแบบนี้เลยค่ะ เขาพิการแล้วเขาแบบขับถ่ายไม่เป็นที่ แล้วเนี่ยค่ะโซนด้านในก็คือหลายตัวมากเลยนะคะ นี่ตัวนั้นค่ะเจ้าเฟนบูลด็อกนะคะ โดนทิ้งป้าแกก็ไปเก็บมาช่วยไว้นะคะ น่าสงสารมาก เนี่ยค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกหมาตัวเล็กนะคะ ป้าบอกว่าป้าช่วยมาเหมือนว่าเขาจะเอาไปให้พวกฟาร์มเลี้ยงงูเหลือมอะค่ะ เอาน้องไปให้เขาอะไปขายให้งูกินนะเนาะป้าแกก็เลยช่วยมานะคะ คือก็หาบ้านนะคะ ใครอยากได้น้องก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็มีอีกนะคะ แต่ที่เนี่ยเป็นที่ป้าแกเช่านะคะ คือป้าแอ๋วแกจะเช่าที่นะคะ ไว้เลี้ยงหมานะคะ ไม่ใช่ที่ของแกเองนะคะ ส่วนตัวป้าแอ๋วแกก็ไม่ได้มีตังค์นะคะ แกก็ยังต้องรับจ้างทำงานทั่วไปอยู่เลยค่ะ คือพอจ่ายบ้างไม่พอจ่ายบ้างก็น่าสงสารเหมือนกันค่ะ